พาณิชย์แจ้งข่าวดี คนไทยทั้งประเทศเฮ ข่าวดีเรื่องอะไร ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ กระทรวงพาณิชย์แจ้งข่าวดี กระทรวงกฎหมายและสิทธิมนุษยชน สาธารณรัฐอินโดนีเซียได้รับจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ข้าวไทยเพิ่มอีก 2 รายการได้แก่ ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง และข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ต่อจากสินค้าผ้าไหมยกดอกลำพูนที่ได้รับจดสินค้า GI ในอินโดนีเซียเมื่อปี 2559 นับเป็นการตอกย้ำคุณภาพข้าวไทยในระดับสากล ช่วยขยายตลาดการส่งออกข้าวไทยในอินโดนีเซีย และคุ้มครองสินค้าไทยอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยในต่างประเทศด้วย กระทรวงพาณิชย์จะเดินหน้าผลักดันการจดทะเบียนสินค้า GI ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่มีศักยภาพให้ได้รับความคุ้มครองในต่างประเทศเพิ่มขึ้นต่อไป โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้า GI เกษตรและอาหารเช่น ส้มโอทับทิมสยามปากพนังในจีน กาแฟดอยช้างและกาแฟดอยตุงในประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น นายสินิตกล่าว ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง มีลักษณะเด่นคือเมล็ดข้าวเรียวเล็กอ่อนนุ่มและมีกลิ่นหอมอ่อนๆข้าวกล้องมีสีแดงจนถึงแดงเข้มข้าวสารมีสีขาวปนแดงหรือสีชมพู แต่ละปีผลิตได้มากกว่า 8,000 ตัน สร้างรายได้ให้เกษตรกรในท้องถิ่นกว่า 104 ล้านบาท ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ มีลักษณะเด่นคือเมล็ดข้าวยาวเรียวและไม่มีหางข้าว เมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอมและนุ่ม ปลูกในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม และยโสธร แต่ละปีผลิตได้กว่า 24,500 ตันสร้างรายได้ให้เกษตรกรในท้องถิ่นกว่า 266 ล้านบาท ที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์สามารถผลักดันสินค้า GI ไทยให้ได้รับการจดทะเบียนในต่างประเทศแล้ว รวม 8 รายการครอบคลุมกว่า 30 ประเทศทั้งสหภาพยุโรป อินเดีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และเวียดนาม สำหรับสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียน ได้แก่ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง กาแฟดอยช้าง กาแฟดอยตุง เส้นไหมไทยพื้นบ้านอีสาน ผ้าไหมยกดอกลำพูน มะขามหวานเพชรบูรณ์ และลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ